หลุดสเปค SUV ไฟฟ้าที่น่าจับตามองอย่าง Xiaomi YU7 เคลมวิ่งไกล 670 ถึง 760 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตสเปคของ SUV ไฟฟ้าจากค่าย Xiaomi นะครับนั่นก็คือ Xiaomi YU7 ซึ่ง SUV ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ 2 ที่คลอดออกมาหลังจากซีดานไฟฟ้าอย่าง Xiaomi SU7 ซึ่งการเปิดตัวของ Xiaomi SU7 นะครับก็ได้รับความนิยมในประเทศจีนไม่น้อยเลยทีเดียว โดยในปี 2024 ที่ผ่านมานะครับทาง Xiaomi ได้ทำการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi SU7 ถึง 130,000 คันในประเทศจีน ก่อนที่จะมีข่าวให้ลูกค้านะครับอัปเดตเรื่องของ Smart Parking System ซึ่งสามารถเข้าไปอัปเดตกับ Xiaomi ก็ได้นะครับ โดยเป็นการ Recall หรือว่าอัปเดตผ่านระบบ OTA หรือ Over the Air ส่วนสเปคที่หลุดออกมาสำหรับ SUV ไฟฟ้าจากทาง Xiaomi หรือ Xiaomi YU7 นอกจากจะมีเรื่องของระยะทางที่น่าสนใจ ยังมีเรื่องของขุมพลังนะครับ โดยมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 220 กิโลวัตต์ หรือ 295 แรงม้า และมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 288 กิโลวัตต์ หรือ 386 แรงม้า ทำให้ Xiaomi YU7 ขุมพลังมอเตอร์คู่นะครับ มีพละกำลังถึง 681 แรงม้า โดยเคลมอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานไว้ที่ 14.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร 14.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร และ 16.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร ตามรุ่นย่อย อีกทั้งยังสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 253 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมี battery ให้เลือก 3 ขนาดนะครับ โดยรองรับระยะทางตั้งแต่ 670 กิโลเมตร 750 กิโลเมตร และ 760 กิโลเมตร ส่วนรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 235 กิโลวัตต์ หรือ 315 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งยังไม่ได้เผยเรื่องความจุ battery รวมถึงระยะทางการขับขี่นะครับ แต่เคลมความเร็วสูงสุดที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนราคาคาดการณ์ของ Xiaomi YU7 SUV ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ มีการคาดการณ์ไว้ที่ 250,000 หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะราวๆ 1,170,000 บาทบวกลบ ซึ่งถ้ามีการเปิดตัวแล้วผลออกมาเป็นยังไง จะสู้เจ้าตลาดได้หรือไม่ หรือว่าจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world. เพราะว่า เรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา Neo Tech Thailand.